ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้อยู่กับเฮียแจ็คนะจ๊ะเราอยู่กับ เกมอะไรวะอ่านไม่ออกเอาเป็นว่ามันคืองานเลี้ยงงานเลี้ยงละกันเนาะใช่ปะใช่งานเลี้ยงปะไม่ใช่ละแดนอาทิตย์อุทัย แดนความอะไรไม่รู้ว่าไม่ออกอ่ะ ก่อนหนึ่งก่อนได้ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครกันด้วยช่างมันเถอะชื่อเกมอ่ะเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปทุน สามพัน เหมือนเดิมเบ็ดร้อยและก็เริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยคูณมามามันมาพร้อมกันเลยเหรอวะ scatter เอ้ย เข้าเลยว่ะคูณหกคูณแปดไป เออเหรอคูณมันมาพร้อมกันเลยเหรอแล้วมันบวกจะบวกเพิ่มไหมวะ เกมนี้คือไม่ได้เล่นนานมาก เอาไปนั่งดูกันดีกว่า คูณบวกเพิ่ม บวกแล้วบวกสปินด้วย เอามึงมาแตกยกแผงห้าห้าพัน ห้าพันสองแปดสิบ อะไรวะเนี่ย เพิ่งเปิดเริ่มไม่ใช่ <coughs> เพิ่งเปิดเริ่มมาเนี่ยเพิ่งเริ่มมาเนี่ย เพิ่งเริ่มอย่างหนักขนาดนี้ เอ้ยห้าพันสองร้อยแปดสิบบาท super mega win ไป โหยเสียดายทำ queen มาอีกแถวสองนะเมื่อกี้ จะดีมากเลย ห้าพันไปแล้วแล้วก็หายไปเลยว่ะ เฮ้ยนี่ไงมาหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ และมาอีกสองร้อยสี่สิบตัวแพงหน่อยไหม โอ้โหตัวแพงไม่มาเลยว่ะวายก็ไม่ขึ้น ยังไง ยังไงนี่ไง และมาอีกตัวแพง สองพันสี่ร้อย ไป สองพันสี่ร้อย เมื่อกี้แล้วก็บวกกับอีกก่อนหน้านี้ไม่ได้ดู สามพัน แล้ว สี่พัน ไปแล้ว เท่าไหร่วะ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ โอ้ยเข้ายอดแรกเลย มา หมื่นสองพัน ไปแล้วมึง ธรรมดาที่ไหนแล้ว ยังไง เอามาอีก คูณเพิ่มสเปซเพิ่มมาอีกเอามา โอ้อยากเห็นวายว่ะอยากเห็นมาเปลี่ยนเป็นวายแบบยกยกแผงเลยจะดีมากเลยนะ มันจะตื่นเต้นมากๆเลย อ่ะ ได้ลุ้นแล้ววะเปลี่ยนเป็นวาย ปีไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน เอ้าได้เปลี่ยนอยู่ ได้เปลี่ยนเป็นวายอยู่ ยังไง โอ้โห แถวสาม ไม่เป็นไร มาอีกเท่าไหร่ สามพันสองร้อยยี่สิบบาท การหมุนครั้งสุดท้าย สิริรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทโหกดทีเดียวมึงได้กลับไปเลย หมื่นห้าพัน ธรรมดาที่ไหนแล้วเอ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ และที่สำคัญเลยลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์กดสมัครกันด้วย สนใจก็ลองดูนะ ไม่ได้ยุยงส่งเสริมแต่ลองดูวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย